สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับสาวเนยกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้นี่สาวเนยมีตัวนี้มาค่ะ ใครรู้จักบ้างคะโอ้ยทุกคนจ๋าไม่ได้กินนานแล้วว่าวันนี้ไปเจอที่ตลาดมาราคาถูกมากเลยค่ะ ลูกละ10 บาท ลูกใหญ่มาก ไม่แพงเลยนะคะ นี่จะใหญ่เท่าหน้าเลยอะ ตัวนี้คือมะขวิดจ้า หายากแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้หากินง่ายๆเลยนะทุกคนจ๋า อุ้ยดูสิลูกใหญ่มากๆเลยนี่ ผิวเขาก็จะเป็นผิวแบบนี้เลยนะคะหยาบๆหน่อยนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ไม่ได้กินมานานมาก ทุกคนค่ะ มีอุปกรณ์มาด้วยนะทุกคน นี่นะคะ ก่อนที่เราจะกินตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทุบกันเลยเอาแล้วนะ อุ้ย ไม่รู้ว่าลูกมะขวิดจะแตกหรือว่าสากของเนยจะแตกก่อนนะคะ เนี่ย เคาะไปเลยจ้า อุ้ยลั่นดังเปาะเลยอะ ทุกคนจ๋า ดูนะ นี่ ทุกคนนี่เขาสุกแล้วนะคะ กินได้แล้วนะ นี่จ้า มีใครไม่เคยกินบ้างคะ ถือว่าเป็นผลไม้โบราณหายากเลยนะคะเนี่ย อุ้ยทุกคนคอยดูนะ ว้าวอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ นี่ไง มะขวิดของเรานะคะ ผลไม้โบราณหายาก อุ้ยหอมอ่ะทุกคนค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย หอมทุกคนนี่ ได้กลิ่นไหม เดี๋ยวเรามาชิมกัน ทุกคนจะเห็นไหมคะ ว่าเนี่ย เขาจะเป็นเนื้อเป็นสีขาวๆนะคะ เป็นเยื่อติดแบบนี้กำลังกินเลยนะทุกคนจ๋าเนี่ย แล้วเนยก็มีอุปกรณ์มาด้วยแทนแทนแทนเราต้องมีช้อนด้วยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะทุกคน น้ำลายไหลแล้วอะ มาชิมกันเลย นี่ทุกคนคะ เวลากินเราก็ จะกินแบบนี้นะคะ ตักเนื้อ น่ากินมาก ชิมแล้วนะ หอมกลิ่นขึ้นจมูกเลยทุกคนค่ะ ในฝั่งเนี้ย ตรงส่วนเนี้ยทุกคนเขาจะเป็นเม็ดนะคะ เนี่ยจะเห็นเป็นเม็ดสีเหลืองๆเล็กๆนะคะ สามารถกลืนได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็คายได้เลย เนื้อสีขาวๆอ่ะจะอร่อยอ่ะทุกคน เนื้อสีขาวๆข้างๆลูกเขานะคะ ขูดกินได้เลยนะ อุ้ยลูกใหญ่มากนะคะ เนี่ย นี่ทุกคนให้เห็นเนื้อขาวๆข้างในปนกับ ในส่วนของเม็ดเลยนะ อุ้ยน่าอร่อยจังเลย กลิ่นหอมนะคะ อร่อย รสชาติจะออกมันๆนะคะ มันๆหวานๆ ไม่หวานมากนะทุกคนจ๋า จะมีความมันๆหวานๆนะคะ กินเพลินๆ ตรงเนื้อสีขาวๆเนี่ยทุกคนจ๋าจะบอกว่ามันนุ่มฟูมาก มันซุยๆ ละมุนมาก เนี่ยค่ะ อู้อยากให้ทุกคนมาชิมด้วยกันจังเลย มีใครไม่เคยกินบ้างคะเนี่ย มีไหมคะ แต่ถ้าบางคนนะคะ บางคนก็จะไม่ชอบเม็ดแบบนี้ มีความตรงเม็ดเขานะคะ เนี่ย ตรงเม็ดสีดำอ่ะ จะมีความเปรี้ยวนิดๆด้วยนะคะ ทุกคน ผลไม้โบราณหายากจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยากให้ทุกคนเอาไปชิมเลย ใครไม่เคยกินนะคะ ไปหาลองชิมได้เลยนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นหน้าของเขานะคะ เขากำลังสุกกำลังหล่นเลย สำหรับวันนี้นะคะ สาวเนยก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย ใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็มาเม้นบอกกันเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเนยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ